ไปกันเร็วๆนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นฮุสนานะครับเบอร์เกอร์ นะครับชิ้นละ50 บาทนะครับมาทางด้านนี้เป็นปลาทับทิมลุยสวนนะครับดูใกล้ๆ โอ้นี่เป็นวิธีทอดปลาที่สุกสวยทั้งตัวนะครับกรอบแน่นอนตรงนี้เป็นห่อหมกปลาช่อนนะครับ35 บาทดูราคานะครับ อันนี้เป็นนกกระทาหมุน นะครับชุดละเอามาลสลามตุลาอันนี้เป็น ชุดละ100นะครับเป็นนกกระทา นะครับทรงเครื่องนะครับ นี่แหละมาดูส่วนนี้นิดนึงข้าวผัดปูนะครับ50 บาทโอ้โหร้านเยอะจริงๆครับ ลูกชิ้นมีกระเพาะปลามีห่อหมกปลาช่อนนะครับสลามอะลัยกุมครับคุณอาลีเดวันนะครับ อันนี้ใบมุสลิมนะครับอันนี้ตัวจริงเลยนะครับ ตัวจริงของจริงเลยนะครับได้สัมผัสมือนะครับโอ้ ครับ
จุ๊บนะจุ๊บเสียตังค์ไหม
ไม่มีเสียไม่มีเสียเดี๋ยวไปขอหลังไมค์นะครับบางลีก็มาอยู่ทางด้านร้านของ ห่อหมกนะครับอันนี้เป็นอะไรครับป๋า แพะตุ๋นยาจีนนะครับเป็นจีนแดงหรือจีนแต้จิ๋ว
จีนฮ่องเต้
จีนฮ่องเต้นะครับนี่เป็นใบมุสลิมนะครับร้านที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่พิษณุโลกนะครับ นี่แหละครับป๋าของคุณชุกรีนะครับชูกัตปั่น นี่ดูน่ากินเลยทีเดียวนะครับมี ยำไก่ยอมีไก่ย่างนมสด ข้าวหน้าเป็ดก็ยังมีบางร้านนะครับที่ยังมาไม่ถึงตรงนี้เป็นอาดัมไก่หมุนนะครับ นี่ครับบังมีมากี่ตัวครับวันนี้100ไหม เป็น100ตัวนะครับขายตัวละเท่าไหร่ครับ180 บาทนะครับอันนี้ทรงเครื่องมีน้ำจิ้มไหมครับ มีน้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มแจ่วนี่นะครับให้ดูกันใกล้ๆไม่เห็นไม่ชัดนะครับต้องด้านนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ เวลาเสร็จแล้วก็จะมาลงตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นไก่ อาดัมไก่หมุนปกติบังขายที่ไหนครับ
คลอง18ครับ
คล
คลอง18
อง18บึงสิงห์ นี่นะครับก็ไปหารับประทานกันได้นะครับที่บึงสิงห์ มาดูตรงนี้นิดนึงโอ้โหเป็นซุ้มของ เด็กๆนะครับใครที่มีลูกหลานก็ไม่ต้องกลัวนะครับลูกหลานของท่านก็จะสามารถนะครับมาระบายสีร่วมกิจกรรมในนี้ได้นะครับนี่ครับ นี่นะครับดูน้องๆก็ขมักเขม้นนะครับในการ วาดงานศิลปะ
การตีระฆัง บางก็ว่าให้ใช้การ
ด้านหน้าก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าเหมือนเดิมมาดูมุมนี้นิดนึง นะครับอาหารทะเลเราก็มีนะครับมีกุ้งเผาขายยังไงครับกุ้ง
ชุดละ100ครับ
ชุดละ100 บาทนะครับจะใส่กล่องให้เรียบร้อยมีน้ำจิ้มให้แบบนี้นะครับ